เปิดโผตอนแรกเงียบพลิกล็อกตอนจบ เปิด 5 ละครผิดคาด ปี 2022 ลงจอตอนแรกดีกว่าที่คิด 1. สายลับลิปกลอสบอกตรงๆ เรื่องนี้คาดหวังไว้น้อยมาก ด้วยละครที่จะต้องมาต่อละครรีรันที่ไม่สนุกด้วยความฟอร์มตกของค่ายที่ในช่วงหลังละครฟอร์มตกมากๆ แถมยังเป็นละครแนวสายลับที่ค่อนข้างจะเป็นอาถรรพ์สำหรับชื่อละครแนวนี้ของช่อง 3 ไปอีก แต่สุดท้ายผลงานออกมาแล้ว คือมันเซอร์ไพรส์มันว้าวทำละครได้สนุกมากสำหรับช่อง 3 ปีนี้ ซึ่งไม่ค่อยเห็นละครแบบนี้ของช่อง 3 ด้วยนะ คือเดินเรื่องสนุกมันฮาพาลุ้นระทึกครบเลย ดราม่าก็ยังจัดเต็ม 2. ละครเรื่อง ใต้หล้า ที่ได้นักแสดงคุณภาพอย่างต่อ ธนภพ เบญ เรวิญานันท์ เพลงขวัญณัตยา และไบรท์นรภัทรที่มาประชันฝีมือ และถ่ายทอดความรู้สึกความเจ็บปวดของตัวละครออกมาได้ดีมากๆเลย ยิ่งซีนพี่น้อง ซีนครอบครัว ซีนมิตรภาพของเพื่อนๆ ก็ยิ่งเป็นซีนที่แสนประทับใจทำเอาคนดูอย่างเรายิ้มตาม แต่พอเจอฉากดราม่าน้ำตามันก็ไหลไม่หยุดเลย 3. มาต่อกันที่อีกเรื่องที่คนดูเอาใจช่วยกันมากๆ กับเรื่องเข็มซ่อนปลาย เรื่องราวความรักที่แสนเจ็บปวดของคนทั้ง 4 บอกเลยว่าดูเรื่องนี้ไม่รู้จะทีมใครดี ต้นเรื่องอยู่ทีมเยาวยอด พอมากลางเรื่องดันมาอยู่ทีมเฉิดสงาน แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ทีมใคร เราก็ได้เห็นความเจ็บปวดจากทุกๆคนอยู่ดีแต่หากพูดถึงฉากที่ประทับใจก็คงไม่พ้นฉากเข้าเรือนจำของเยาวยอด ฉากนั้นทำเอาคนดูน้ำตาแตกกันไป 4. และเรื่องสุดท้ายน้องเพียนขอยกให้กับเรื่องคุณชาย ละครที่สะท้อนสังคมครอบครัวได้เป็นอย่างดี แถมเรื่องนี้ยังมีหลากหลายซีนอารมณ์ให้เราได้ติดตาม ที่สำคัญเราคงต้องลุ้นและให้กำลังใจกับเรื่องราวความรักของเทียนซิว ความรักต้องห้ามที่ใครตกลงไปในความสัมพันธ์นี้ก็มีแต่ความเจ็บปวด อย่าลืมไปลุ้นกันนะ เพื่อนๆตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย 5. ปิดฉากลงแล้วเรียบร้อยด้วยรักและหักล้าง PS I Hate You ซีรีส์แนวดราม่าที่คำว่าเพื่อนรักที่ไว้ใจใช้กับตัวละครในเรื่องนี้ไม่ได้กับเรื่องราวสุดลุ้นระทึกที่ชวนคนดูตามหาความจริงหลังการจากไปของแพรไปพร้อมกับตัวละครจากจุดเริ่มต้นจากการเป็นของเพื่อนรักสู่การแตกหักของแก๊งดอกไม้ที่บอกเลยว่าพีคทุกตอนแบบที่หยุดดูไม่ได้